สวัสดีครับ ผมไบร์ทจาก Asayhi Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Live Production ปัญหาหน้างานกันต่อนะครับ ตอนนี้เป็น อี พี ที่ หก แล้วนะครับ ถ้าเกิดนับสลับไปสลับมาจากที่ผมไลฟ์นะ ถ้าเป็น Live Production อันนี้คือเป็น อี พี หก แล้ว ในตอนนี้จะเป็นเรื่องของสาย HDMI แล้วก็สายไฟ ปกติผมทำงานนะ ผมทำเอ่อ Live Production จัด Facebook Live นั่นแหละ จัดเป็นรายการรายการสัมภาษณ์ สัมภาษณ์เนี่ยมันก็จะมีกล้องอยู่ประมาณ สาม ตัว สี่ ตัวไม่เกิน สี่ ต่อด้วย Roland อ่า Roland จะเป็น switcher ตัวหนึ่ง มีกล้อง หนึ่ง ตัวมันก็ต้องมีสาย HDMI หนึ่ง เส้น มีกล้อง สี่ ตัวอย่างน้อยก็ สี่ เส้น หน้างานจะต้องมีจอมอนิเตอร์อย่างน้อยอีก สอง จอ ก็อีก สอง เส้น เป็น หก แล้วนะ ซึ่งไอจอมอนิเตอร์ สอง จอตัวเนี้ย จอหนึ่งเป็นจอ Preview Preview ก็คือไอจอเนี่ยครับ เป็น สี่ มุม สี่ มุมเมืองเนี่ย อ่ะ นี่คือจอ Preview ที่ต่อจาก Roland สอง จอ จอหนึ่งผมดู อีกจอหนึ่งให้พิธีกรหรือว่าแขกไว้ดู ไว้ ประมาณว่าถ้าเกิดจะ insert ภาพอะไรเขาจะได้เห็นว่าอ่ะนี่ไงคุยคุยกับผู้ชมได้ว่านี่คือภาพนี้นะ เป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้นะ ก็เป็นอีก สอง จอ อันนี้ต่อจาก Roland มันออกได้ preview เดียวใช่ไหมครับ แต่ว่าผมใช้ splitter อ่า splitter HDMI splitter แยกออกเป็น สอง จอ ก็เป็นสาย HDMI เพิ่มอีก สอง เส้น แล้วก็ ต่อ output จาก Roland เนี่ย output เปล่าๆนะครับ เป็นสาย HDMI อีก หนึ่ง เส้น เข้ากล่อง Video Capture เยอะไหม อันนี้คือสาย HDMI ทั้งหมดนะครับ นอกจากนั้นแล้วหน้างานเนี่ย เรายังมีสารพัดสายอีกอย่างเป็นพวกสายไฟของคอมแต่ละเครื่อง แล้วก็สายเนี่ย DC couple ของกล้องแต่ละตัวถ้ามี สี่ กล้องก็เป็น สี่ สาย ยังไม่พอหน้างานยังมีรางปลั๊กสามตาที่ผมจะ <coughs> สเปคไว้เลยว่ากล้อง หนึ่ง ตัวต้องเป็นรางปลั๊กหนึ่งราง จะพยายามไม่ใช้ร่วมกัน เพราะว่าเดี๋ยวสายมันจะเตะไปเตะมาแล้วก็เดี๋ยวมันจะโยงไปโยงมาคือไอ้ไอ้เนี่ยมันมันสั้นมันไม่ได้มันไม่ได้ยาวดังนั้น ของใครของมันนะครับ ถ้าใครเคยทำงาน production นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานไลฟ์สดหรือว่าเป็นรายการนะครับ ปัญหาเรื่องของสายไฟนี่เป็นอะไรที่basic พื้นฐานมากๆ ผมเล่าให้ฟัง ผมเคยทำงานอยู่ที่บริษัทผลิตสื่อที่หนึ่งเอ่อตอนนั้นไปถ่ายถ่ายงานอีเวนต์เป็นงานมหกรรมกินทั่วทั่วไทยสี่ภาคอะไรนั่นแหละ ผมก็ไปช่วยถ่าย ไปครั้งแรก เป็นเด็กฝึกงานใหม่เลยไปครั้งแรก โทษนะฮะ เพิ่งเห็นว่ามันมันมี info ขึ้นเดี๋ยวเอาออกก่อน ลืมไปเลยลืมไปเลยลืมเอาออก เวลาเอา info ออกนะครับ ให้มาที่ประแจ C นะครับ แล้วมาที่ ที วี Connection นะครับ ที วี Connection อยู่ไหน อยู่ที่ประแจครับ โทษทีฮะ ประแจ ที วี Connection นะครับ แล้วก็ HDMI Info Display นะครับ เปลี่ยนเป็น Off นะครับ แล้วก็ จะไม่เห็น info อะไรละ อ่ะ ต่อวันนั้นที่ผมไปฝึกงานครั้งแรก อ่าเขาก็จะให้ผมไปเป็นผู้ช่วยช่างภาพ ตอนนั้นสมัครในตำแหน่งของแอนิเมชันไปนะ แต่ว่ามีงานอีเวนท์ที่ไหนผมจะขอไปตลอดนะครับ เพราะว่าขี้เกียจอยู่ออฟฟิศนะฮะ อ่าก็ไปหน้างาน ตอนแรกก็คิดว่าจะได้คุมกล้องประมาณว่าช่วยถ่ายเปล่าครับ เดินสายไฟอย่างเดียวเลยฮะ มีเวทีอยู่นะครับ หน้าที่ผมคือ พี่เขาก็ให้ม้วนสายไฟมาหนึ่ง มึงไปลากมา ไปเดินสายมา ผมก็ก็เดินสายไฟ ครั้งแรกมันเดินไม่เป็นหรอกก็กว่าจะโยงสายไฟออกมาเนี่ยมันนานมากคือถ้าเกิด ใครไปกองถ่ายจะรู้ดีว่าไอ้สายไฟที่มันม้วนๆเยอะๆๆๆเนี่ยจริงๆมันแค่เส้นเดียวเองนะเส้นเดียวแต่ว่ามันยาวแล้ววิธีการม้วนเนี่ยมันจะมีวิธีการม้วนของมันอยู่แล้วก็วิธีการเอาออกก็จะค่อยๆค่อยๆรูดเอาออกทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้นแล้วก็โยงออกไปแต่ผมไม่รู้เวลาผมดึงออกมามันก็จะพันกันหมดนะครับเรียกว่าวันนั้นแทบไม่ต้องทำอะไรเลยฮะตอนแรกคิดว่าเป็นงานติงตองมากนะครับแค่ไอ้แค่ลากสายไฟเดินสายไฟจริงๆแล้วคนเดินสายไฟตามช่างภาพ เป็นที่อะไรที่ต้องใช้ skill สูงมากๆเพราะว่าคุณต้องทำยังไงก็ได้อะให้ ให้สายมันไม่มีการสะดุดเพราะว่าถ้าเกิดว่าตอนตอนนั้นเราไม่ได้มี wireless HDMI ไอคนเดินสายเนี่ยผมอึ้งมากนะครับเขาค่อยๆทยอยไล่สายไล่สายไล่สายแล้วสายก็ไปกองอยู่ที่พื้นแล้วถ้าเกิดว่าตากล้องเดินถอยหลังมาจะชนกูอีกกูต้องเก็บสายเคลียร์สายแล้วก็ม้วนสายเข้ามาแล้วก็ค่อยๆปล่อยสายเฮ้ยผมเคยลองทำครั้งหนึ่งนะครับแล้วไม่กลับไปทำอีกแล้วนะครับคือเหนื่อยมากๆต้องยอมรับเลยว่า มันจะมีจังหวะที่ผมสลับไปเป็นช่างภาพด้วยก็รู้สึกว่าสบายจังเลยเวลามีมืออาชีพมา เดินสายไฟให้ รู้สึกชีวิตมีความสุข แต่แต่ตอนผมไปเดินสายไฟให้เขาเนี่ยผมทำชีวิตเขาลำบากนะครับเพราะว่าผมเดินสายไม่เป็น อ่ะ นั่นแหละเรื่องของสายไฟถ้าเกิดว่าเป็นงานที่มันเออใหญ่ใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่าพวก production เล็กๆเนี่ยมันจะยาวเพราะว่าสเกลงานมันจะใหญ่มันจะครอบคลุมทั้งหมดนะครับดังนั้น สายไฟหน้างานเนี่ยเอาแค่ปริมาณก่อนเยอะ เยอะไม่พอมันยาวพอมันยาวมันมีโอกาสที่มันจะพันพันกันรกรุงรังและที่สำคัญที่สุดคือ มันจะเกิดอุบัติเหตุครับมันเป็นปัจจัยที่เราคาดไม่ถึงนะคือการเตะสาย มันโดนเตะสายคือหน้างานเนี่ย ไอการเตะสายนี่เป็นเรื่องปกติสุขมากๆนะครับอย่างเช่นตอนที่ผมไปทำงานให้ เออไปไปไลฟ์ให้พี่วูดดี้ เทปหนึ่ง ไอ้เหี้ยแขกในงานสองร้อยกว่าคนเตะอยู่นั่นแหละสาย HDMI ผมเนี่ยเตะเตะเตะอยู่นั่นแหละไม่รู้จะเตะกันไปไหนเตะมันไม่หลุดหรอกแต่มันตึงตึงแล้วก็ลังกล้องคือพอเป็นกล้อง mirrorless ตัวเล็กเป็นระบบที่มันไม่ใหญ่มากนะครับ กล้องมันก็ไม่ได้หนักขาตั้งกล้องก็ไม่ได้ใหญ่มากไม่ได้แข็งแรงมากโดนเตะสาย HDMI ทีก็ลังไปทีปืด สาย HDMI ไม่พอสายไฟสายไฟเนี่ยมันไม่ได้ยาวมันสั้นแค่นี้ดังนั้นเนี่ยมันสั้นแค่นี้เองดังนั้นเวลามันลากออกมาจากกล้องเนี่ยมันก็จะไม่ได้หย่อนไม่ได้เผื่อสเปซไว้สำหรับโดนเตะแล้วยืดผลก็คือ สะกิดปุ๊บตึงเลยตึงปุ๊บดึงกล้องเลย ก็ก็ล้มไปอ่า ดีที่มีฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์กันกันกันกระแทกของเลนส์เนี่ยตอนนี้ยุบไปแล้วนะผมยังแกะไม่ออกเลยสายไฟนะครับสายไฟหน้างานสำคัญมากๆทีนี้ ถามว่าทำยังไง อย่างแรกที่แก้ปัญหาหน้างานปกตินะครับ ก็ไม่มีอะไรก็ต้อง wrap สายนั่นแหละ wrap สายนะครับ ผมบอกเลยว่าเราต้อง wrap สายไฟทุกครั้งเวลาจัดสายอะไรเสร็จแล้ว หน้างานนะครับ เดี๋ยวผมเปิดภาพให้ดู อ่ะ ดูนี่ นี่คือหน้างาน เห็นไหมครับ หน้างานเนี่ย อันนี้ยังถือว่ายังน้อยเพราะว่าช่วงช่วงหลังเริ่มทำอะไรเป็นระบบนะ ระบบนะครับ แต่ว่าช่วงแรกนี่จะเละเทะมาก ไม่มีการ wrap สายใดๆทั้งสิ้น แล้วอีกอย่างต้องระวังห้องด้วยนะ ถ้าเกิดห้องมันเป็นพรมแบบเนี้ย <coughs> ไอ้เหี้ย wrap ยังไงก็หลุด เนี่ย เอาไอ้แล็กซีนเนี่ย ใช้แล็กซีนธรรมดาเนี่ยครับ ปกติใช้แล็กซีนธรรมดาเนี่ย แล้วก็ wrap wrap ยังไงก็หลุดครับ ไม่ติดนะครับ ดังนั้นต้องระวัง แต่ยังไงก็ได้พยายามทำให้มันติดให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ไอ้พวกเนี้ยยังดีเพราะว่ามันเป็นห้องปิดเป็นระบบปิดเรายังพอคุมได้ว่า อย่าเดิน อย่าเดินผ่านตรงนี้นะ อย่าเดินตัดหน้ากล้องเพราะมีสายไฟนู่นนี่นั่นให้เดินอ้อม ยังพอคุมได้ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูงานอื่นๆนะครับ อย่างเช่น แต่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ขึ้นมา ไอ้อย่างเงี้ยคือที่สาธารณะ อันนั้นตอนตอนไปไลฟ์ให้คุณตัน ที่สาธารณะเนี่ย ความชิบหายนี่เยอะมากนะครับ อันนี้ผมต้องปิดเยอะมากนะครับ คือมันมีคนเดินแต่จริงๆ แล้วคนไม่รู้เรื่องเนี่ย มันเดิน มันเดินผ่ากลางกองกูเลย มันเดินผ่ากลางตัดกล้องกูไปด้วย มัน มันก็ ก็เตะ ก็ ก็มีสะดุดนะครับ ดีที่ wrap ไว้เยอะนะครับ ก็ ก็เสียว เสียว เสียวตลอดเวลา ต้อง wrap ตลอดนะครับ สายไฟอะไรที่มันอยู่ตามพื้นเนี่ย ต้อง wrap ตลอด นะ อ่ะ ถ้าอยู่ในพื้นที่ปิดอย่างเงี้ย อ่ะ ที่พื้นจะเห็นไหม ไอ้พวกสายไฟที่ต่อไป ตามกล้องตาม เอ่อ HDMI อ่ะ สาย HDMI ก็มีลากนะครับ คือสายอะไรก็ตามที่มันลากลงมาที่พื้นเนี่ย ต้อง wrap ให้หมด แล้วก็นี่ก็ wrap เห็นไหม wrap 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 ให้หมด วิธี wrap เนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับ ใช้แล็กซีนธรรมดานี่แหละ แปะลงไป เอ่อ ถ้าเกิดว่าเป็นงานอย่างตอนนั้นเคยไปถ่ายงานที่ เอ่อ ศูนย์วัฒนธรรม โอ้โห พี่เขา wrap สวยมาก อันนี้ถือว่าหยาบนะ พี่เขา wrap สวยประมาณว่าแบบ ปิดไม่เห็นสายเลยอะประมาณว่ามึงจะไม่มีทางได้สัมผัสสายแน่นอน เป็น เป็นแบบปกติผมจะ wrap เป็นทางสั้นๆอย่างนี้ ปึ๊ด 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 อันนี้เขา wrap ปรืดคุมสายไปเลย เป็นทางยาวคุมไปเลยนะครับ โหดมาก ยังไม่พอ ไอ้ wrap เนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะสายไฟนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างที่เคลื่อนที่ได้ ผมจะติดให้หมด ป้องกันการเคลื่อนที่ โดยเฉพาะไอ้พวกอย่าง อย่างไรเนี้ย เอ่อ นี่คือ setting ของระบบเสียง เอ่อ มันจะมีขาตั้งกล้องตัวน้อยใช่ไหม แล้วก็ซูมผมจะอยู่บนนี้ แล้วก็มี wireless microphone สองอันนะครับ อ่า อันนี้ซูม เอช หก อันนี้ไมค์ wireless ของ Saramonic ก็จะต่ออยู่นี่สองอัน เพราะว่าสัมภาษณ์กันสี่คน system ของเสียงตรงเนี้ย ผมก็ต้องล็อกไม่ให้มันขยับ เพราะว่าสายผมจะล็อกอยู่แล้วที่พื้น มึงห้ามขยับทั้งสายทั้งไอตัว เอ่อทั้งตัวขาตั้งของระบบเสียงตัวเนี้ยจะไม่ให้มันขยับเลย เคยมีเหตุการณ์ตกไปแล้วนะครับ คือไอ้พวกเนี้ยเวลามันที่ผมจะต้องตั้งแบบเนี้ยที่ไม่ที่ไม่วางพื้นก็เพราะว่าเวลาตั้งแบบเนี้ยมันมีคนช่วยดูง่ายมอนิเตอร์เสียงง่าย นะครับ แล้วเวลาเปลี่ยนเปลี่ยนแบตเปลี่ยนอะไรมันจะง่าย อ่าก็เลยต้องตั้งไว้แบบนี้ แต่ก็ต้อง wrap ไม่ให้มันขยับนะครับ ก็อย่างนี้เลย คุณไม่ต้องสนภาพว่ามันจะสวยงาม แต่ว่าขอเน้นประสิทธิภาพนะครับ เอาให้แน่นที่สุดนะครับ สาย HDMI สาย HDMI ที่ต่อเข้ากับกล่อง Video Capture อันนี้โคตรพ่อโคตรแม่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ยิ่งสายที่มันต่อออกจาก Roland เนี่ย Roland มันจะเป็นตัวรวมสัญญาณใช่ไหมครับ รวมสัญญาณของ ทุกกล้อง ทุกกล้องจะต้องมารวมที่ Roland Roland จะออก output ไปหนึ่งรู ไอ้สายที่ออกอันนั้นนะสำคัญที่สุด เพราะถ้าไอ้สายนั้นดับสี่กล้องมันจะดับหมด ดังนั้นต้อง wrap ก่อนเข้ากล่องแปลงสัญญาณเนี่ย อย่างไอ้ตัวนี้เป็นของ เอ เจ เอ ก็ wrap อย่าให้ มีการดึงขยับเขยื้อนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเทปไหนไม่ลืมก็จะ wrap สาย ยู เอส บี ที่มันต่อเข้ากับโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ ไฟ ไฟก็ต้อง wrap ไอสายไฟเนี่ยคือหน้างานนะครับ จะสังเกตว่านี่ไฟพวกนี้มันอยู่สูงใช่ไหมครับ เราจะต้องยกไว้สูงเพื่อ เอ่อสาดไฟส่องลงมาให้หน้าแขกมันสว่าง เราจะไม่ เอาไฟไว้ต่ำระดับเดียวกับหน้าแขก ถึงมันจะทำให้หน้าสว่างตรงๆก็เถอะ เพราะว่าแขกจะแสบตามาก มองอะไรไม่เห็นเลยนะฮะ ดังนั้นต้องยกไว้สูง พอไว้สูงปุ๊บ ไอ้สายไฟของไอ้ไฟที่ผมซื้อมาเนี่ย สายมันเสือกสั้น คือถ้าเกิดเสียบไว้บนสุดสูงสุดเนี่ย ไอ้เหี้ยสายลอย ผมก็ต้อง ยกไอ้อะไรอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอะแดปเตอร์ของมันเนี่ย มา wrap ไว้ตรงตรงขาตั้งไฟ เนี่ย แล้วก็ปล่อยสายลงมาเพื่อต่อกับปลั๊กไฟข้างล่างนะครับ wrap ให้หมด อย่าให้เหลือ ทำยังไงก็ได้ให้ทุกอย่างมันแน่น สมมุติว่าถ้าเป็นพวก DC couple ที่เป็นของ Panasonic เนี้ย นี่คือชีวิตของกล้องเลยที่จะต่อไลฟ์สดนะครับ นี่ ไอ้ตัวเนี้ยหลุดง่ายมาก ไอ้ตรงเนี้ยหลุดง่ายไม่พอ ไอ้ตรงเนี้ยยังไงก็ต้อง wrap พอมันพอมันลากอยู่ที่พื้นนะครับ wrap เลยปืดปืดปืด ไอ้สายฝั่งนี้ก็ต้อง wrap และไอ้ที่หลุดง่ายที่สุด คือส่วนที่สำคัญที่สุดของมัน ก็คือไอ้นี่ ไอ้นี่คือที่มันจะต่อเข้ากับกล้อง เขาเรียกเป็น DC couple นะครับ เป็นของ Pana จี เจ็ด G แปดห้า ก็คือเป็นตัวต่อไฟตรงอะแหละ ปกติกล้องมันจะใช้แบตเตอรี่ใช่ไหมครับ แต่ว่าผมไลฟ์เนี่ย ผมไลฟ์ประมาณ สอง ชั่วโมง นานมาก แบตเตอรี่เอาไม่อยู่หรอก แล้วจะมาคอยเปลี่ยนแบตเนี่ย ไม่มีเวลานะครับ เอ่อ คนน้อยนะครับ คนน้อย ดังนั้น ไอ้นี่สำคัญมาก คือผมก็จะต่อไว้ยาว ไอ้เนี่ยจะต่อเข้ากล้อง อย่างตอนนี้ก็ใช้อยู่ อย่างตอนนี้ก็ใช้อยู่ ผมมีหลายตัว และแต่ไอเนี่ยที่มันจะต้องต่อเข้ากับไอ้เชี่ยเนี่ย ดูหัวมัน โอ้โห ใครมันดีไซน์ หัวมันเป็นแบบเนี้ย เนี่ย หัวมันไม่มีอะไรล็อกเลย แล้วก็เสียบเข้าไปแค่เนี้ย แล้วหน้างานนะครับ ดึงตึงอะไรนิดหน่อยคือหลุดแล้วอะหลุดง่ายมาก พอหน้างานเนี่ยเวลาจะใช้ไอเนี่ยนะครับผมจะ wrap บน wrap ล่างพันไว้ตรงกลางเลยนะครับว่ามึงห้ามหลุดเพราะว่าไอเนี่ยมันสั้นแล้วถ้าเกิดกล้องเราจะตั้งสูงเนี่ยแล้วต่อกับปลั๊กข้างล่างเนี่ยมันก็จะมีคนเตะถ้าเกิดเตะนิดเดียวมันก็จะตึงแล้วนะครับยังไม่พอนะครับไอสาย HDMI ที่ผมว่าหน้างานเนี่ยมันเยอะๆใช่ไหมครับ สาย HDMI ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ที่เราต่อกันง่ายๆก็คือไปซื้อสาย HDMI ธรรมดาเลยสาย HDMI ที่มันต่อจอต่อจอมอนิเตอร์จอ พี ซี แล้วก็มาต่อเข้ากับกล้องโดยผ่านตัว หัวแปลง Micro HDMI นี่ หัวแปลง micro HDMI เนี่ยก็จะต่อเอ่อจาก HDMI ปกติไปเป็น Micro นะครับ Micro ก็คือต่อเข้ากล้อง ไอหัวเล็กๆตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยไอเล็กๆตัวเนี้ย ก็คือต่อเข้ากล้องทีนี้ ข้อเสียของที่เป็นสายใหญ่ก็คือ มันสายมันแข็งแรงตอนแรกไม่รู้ไงทำ production ครั้งแรกไม่รู้แล้วคิดว่าหลายหลายคนที่ เริ่มทำนะครับน่าจะอาการเดียวกันก็คือ เราจะต้องเลือกสาย HDMI ที่มันแข็งแรงใช้ทนทานผมก็ไปซื้อมาเลยสายใหญ่มากแข็งแรงมาก สายแบบ สายใหญ่อย่างเงี้ยเหมือนสาย ดี วี ไอ เลยนะครับหนาๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยและสายใหญ่มันดึงกล้องครับมันรั้ง หัวหักบ่อยมาก เข้าใจไหม คือหัวแปลงเนี่ยมันจะมีสองอัน ถ้าหาแบบอ่อนได้ให้ซื้อแบบอ่อนนะครับแบบนี้แบบนี้ ไอไอสายยาวๆเนี่ยก็คือต่อหัว micro HDMI ตัวเล็กเนี่ยเข้ากับ กล้องก่อนแล้วก็ออกมาเป็นตัวใหญ่แต่หลายคนใช้แบบนี้ไอหัวเล็กตัวเดียวเนี่ยแล้วผลคืออะไรแล้วผลคือเวลาเราต่อหัวเล็กเข้ากับไอสายใหญ่ๆเนี่ย สายใหญ่อะมันแข็งแรงอยู่แล้วมันไม่หักดังนั้นส่วนที่มันจะหักง่ายที่สุดคืออะไร ก็คือไอหัวเล็กเนี่ยแหละนึกออกไหมผลก็คือนี่ไงฮะนี่ขนาดเป็นสายอ่อนนะมันจะหักประมาณนี้มันจะหักแบบนี้เลยคือหัว HDMI หักหน้างานนี่ชิบหายเลยนะครับดังนั้นคุณต้องซื้อสำรองดูฮะ นี่นี่ นี่คือหัว HDMI ที่ เอ่อถ้าเป็นงาน production ไม่ใหญ่มากเล็กๆหรือว่าพอจะอยู่ในบริเวณที่มันไม่กว้างมากเนี้ยใช้สายอ่อนให้หมดแนะนำให้ใช้สายอ่อนให้หมดเพราะสายอ่อนจะเป็นตัวมันจะไม่ดึงไม่รั้งอย่างที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็เป็นสายอ่อนนะครับเออเดี๋ยวนะเอานี่ให้ดู สายอ่อนมันจะไม่ดึงไม่รั้งมันไม่เหมือนสายใหญ่ครับพอเป็นสายใหญ่เนี่ย มันหนักแล้วมันหนาเนี่ยสายอ่อนแบบเนี้ย สายอ่อนแบบนี้ครับเห็นไหมอ่ะอย่างเงี้ย หักงออะไรได้ยังโอเคแล้วก็เสียบเข้ากล้องตอนแรกคิดว่าสายอ่อนมันจะไม่แข็งแรงไม่ครับสาย สายใหญ่อะแข็งแรงก็จริงแต่มันจะทำให้มันหนักหัวดังนั้น หน้างานซื้อสำรองไว้เยอะๆกันหัก แต่ถามว่าเราจะต้องเออเราจะต้องใช้สายอ่อนตลอดไหมคือสายอ่อนมันจะมีข้อจำกัดอยู่ที่สายที่ผมเจอเนี่ยดีที่สุดก็คือสายอ่อนแบบยาวนะครับก็คือของ Ugreen เนี่ย ยาวสุดสามเมตรจริงๆผมอยากได้สายอ่อนยาวประมาณห้าเมตรหรือสิบเมตรแต่ว่ามันไม่มีขายตัวสามเมตรเนี่ยของ Ugreen เนี่ยประมาณสี่ร้อยเก้าสิบ ห้าร้อยเก้าสิบราคาประมาณนี้นะครับโอ้หน้างานนี่ happy มากเพราะว่ามันสายมันไม่รั้งอะไรเลย แต่ว่าในกรณีที่เราจะต้องลากสายไปไกลๆไปยาวๆอ่ะ สาย HDMI ยาวอ่ะคุณไปซื้อมาได้เลย สิบถึงยี่สิบ เมตร เอ่อถามว่ายาวได้ขนาดไหนถึงจะส่งสัญญาณภาพและเสียงได้อย่างโอเคนะครับผมเคย เคยใช้ยาวสุดคือ ยี่สิบ เมตรที่งาน Woody Light นะครับเนี่ยถ้าเกิดสายช่วงไหนมันยาวมากเงี้ย ให้ต่อแบบนี้เลยเนี่ย อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ ก็คืออันนี้เป็นสาย HDMI อย่างหนาอย่างยาว แล้วก็ต่อเข้ากับหัวแปลงอันหนึ่งแล้วก็ต่อเข้ากล้องไปเลยจบ แล้วก็ไอสายที่มันปล่อยห้อยลงมาเนี่ยช่วงต้นสายเนี่ยก็พยายามหาแล็กซีนอะไรพันมันหน่อยอย่าให้ พยายามให้หัวมัน safe ที่สุดอย่าให้แรงแรงทั้งหลายแหล่เนี่ยมามายุ่งกับหัวมันนะครับมันไม่งั้นมันจะเสี่ยงหักหน้างานได้ง่ายมากๆนะ เนี่ยครับจะเห็นว่าหน้างานเนี่ยที่พื้นอะไรเนี่ยจะพยายาม wrap ให้หมด อันนี้ยัง wrap ไม่หมดเลยนะครับไอ้สายพวกนี้ยัง wrap ไม่หมดเลยถ้าเกิดเป็นพวกกล้องกล้องที่มันตั้งตั้งตั้งถ่ายอยู่นะครับเราจะ wrap สาย HDMI ที่มันห้อยลงมาจากกล้องด้วยเหมือนกันนี่คือสายอ่อน สังเกตนะครับนี่คือสายอ่อนที่ต่อเข้ากับกล้องเอ่อ G85 เรียบร้อยแล้วเป็นสาย HDMI มันก็จะอ่อนแบบนี้ใช่ไหมครับผมก็จะลากเข้ามาติดกับขาตั้งตัวน้อยตัวน้อยตัวเนี้ยแล้วก็ wrap สาย เพื่อให้มันอยู่ติดกับขา ดังนั้นถ้าแรงกระทำมันจะดึงจะใครจะเตะเนี่ยมันจะมาหยุดที่ไอ้ตรงข้อต่อที่เรา wrap ไว้ก่อนนะครับทุกสายสายไฟสาย HDMI สายไมค์สายอะไรยาวๆหน้างาน wrap ให้หมด wrap ให้เกลี้ยงนะครับ wrap ให้เกลี้ยงเนี่ยแล้วก็กล้องตัวหนึ่งผมจะให้เป็นอะไรรางปลั๊กไฟหนึ่งอันเลย แยกไปเลยนะครับ <coughs> เพราะว่าสาย ไอ DC couple มันมันสั้นแยกไปเลยของใครของมันใครใช้ Roland และอยากใช้ให้เต็มประสิทธิภาพนะครับผมอยากจะบอกว่าแค่ Roland ตัวเดียวเนี่ยมันกินสาย HDMI ไปแล้วนะครับทั้งหมดหกพอร์ต <laughs> แปลว่าต้องมีสาย HDMI หกเส้นแล้วแต่ละสายถ้าเกิดว่ามันยาวอีกหน้างานมันจะรกรุงรังมากเรื่องการเดินสายไฟแล้วก็เรื่องการจัดการสายไฟเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ เนี่ยอย่างผมเนี่ยตอนนั้นรีวิวไอ้เจ้า Roland ตัวเดียวเนี่ยผมแทบจะรื้ออุปกรณ์ทั้งหมดออกมาเพื่อทำ เอ่อเพื่อทำรีวิวแล้วก็ลองเซตนู่นเซตนี่อะไรให้ดูกันหมดนะครับสายมันจะรกรุงรังมาก ดังนั้นสิ่งที่สำคัญต่อมาที่สุดก็คือ เรื่องสุดท้ายครับของวันนี้คือการเก็บสายไฟ สมมุติเสร็จงานหมดแล้วนะครับเราเสร็จงานหมดแล้วเนี่ยสายไฟเนี่ยรกรุงรังหน้างานชิบหายเลยเราจะต้องเก็บสายไฟ ด้วยความใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆเวลาเวลาเวลามาถึงสถานที่เนี่ย เราจะ รู้สึกว่าเราอยากจะจัดละของอยู่ในกระเป๋าหนึ่งกระเป๋าสองกระเป๋าสามกระเป๋าสี่เนี่ยเปิดเปิดเปิดหยิบอะไรออกมาได้เอามาประกอบประกอบวางวางสายนี้ยังไม่ใช้โยนไปไว้ตรงนู้นโยนไปไว้ตรงขาตั้งกล้องตัวนี้โยนไว้ขาตั้งกล้องตัวนี้ไวไม่ไม่นานแป๊บเดียว แต่ตอนเก็บเนี่ย อันนี้อันนี้จะเป็นจุดตายที่ทำให้งานต่อไปชิบหายได้เลยนะครับคือพอเราไลฟ์เสร็จเนี่ยบางทีเราไปนอกสถานที่สถานที่เขาปิดให้บริการแล้วหรือว่า เขาจะต้องไปต่อแล้ว เพราะว่าเวลาเรานัดส่วนใหญ่อะ เราไม่ได้เผื่อเวลาเก็บของ เราต้องเผื่อเวลาเก็บของด้วยนะครับ เวลาเราไปทำ live production เนี่ย สมมุติเราเราจะไปขอยืมตัวคนนี้ไลฟ์ประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายสามนะครับ เราบอกแค่บ่ายโมงถึงบ่ายสามไม่ได้ครับ เราบอกไปจนถึงสี่โมงถึงสี่โมงครึ่งได้เลยครับ ต้องเผื่อเวลาเก็บของเคลียร์ห้องเขาด้วย ของก็ต้องเก็บ ห้องก็ต้องเคลียร์ ไม่ใช่ว่าบ่ายสามเสร็จปุ๊บ แล้วก็มีคนมาใช้ต่อ ไอ้เหี้ยเก็บไม่ทันนะครับ ผลก็คือช่วงแรกที่เก็บไม่ทันเนี่ย ก็จะยัดกองลงมา จับยัดเข้าเป๋า จับยัด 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 สุดท้ายก็คือเละฮะ เละในงานต่อไป เละทุกอย่างเลยนะครับ สายพันกันลุงลัง ของปนกันหมด ไอ้ของหนึ่งของสองของสามที่เคยอยู่กระเป๋าหนึ่งกระเป๋าสองกระเป๋าสาม มันไปปนอยู่กับกระเป๋าสี่ห้าหกอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นหน้างาน ต้องใจเย็นเขาเรียกว่าต้องสูดหายใจเข้าลึกๆเลยนะครับ ว่าเก็บเก็บทีละอย่าง เริ่มจากถ้าเป็นผมนะครับ ถ้าเป็นผมก็จะต้องเก็บอะไรทีละเล็กๆน้อยๆก่อน ไอ้พวกสายเล็กน้อยไอ้หน้างานเนี่ย ต้องเก็บก่อน สำหรับผมนะต้องเก็บก่อน อันใหญ่ๆมึงไว้เก็บที่หลังเลย ไอ้จุกจิกจุกจิกเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยไอ้ไอ้สายหูฟังมอนิเตอร์เนี่ยพี่เขาก็ มองผมตั้งนานว่าไอ้ไบค์มันทำอะไร มันเก็บไม่เสร็จสักทีเห็นมันยุกยิกยุกยิกอะไรนาน ก็คือถ้าเกิดมาดูกันจริงๆก็คือผมกำลังเก็บอ่า เก็บ ฝาครอบหน้าเลนส์เก็บไอตัวเพจหนึ่งน็อตสองน็อตสามเก็บหูฟังหนึ่งหูฟังเนี่ยพอมันพันพันพันมากันอย่างเงี้ยผมก็ต้องค่อยๆม้วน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 หนึ่งม้วนสองม้วนสามม้วนสี่ อ่าแล้วก็วางกองไว้สาย HDMI ผมก็นั่งม้วนม้วนเล็กทีละม้วนทีละม้วนทีละม้วน อันนี้ต้องค่อยๆม้วนเลยนะครับ เหมือนถ้าเกิดว่าใครไปถ่ายงานอีเวนต์เนี่ยจะสังเกตนะครับว่าถ้าเกิดใครอยู่จนจบเนี่ยคนเก็บสายเนี่ยเขาจะค่อยๆละเมียดการเก็บมาก เพราะเขารู้ว่าถ้าเกิดเขาเก็บไม่ดีเนี่ยความชิบหายในครั้งหน้ามันจะมาเยือนออฟฟิศแรกหรือว่างานอีเวนต์แรกที่ผมไปนะครับคือที่ผมทำงานเอ่อที่ผมทำเขาเดือดร้อนนั่นแหละ <laughs> เพราะว่าผมม้วนสายไฟอะไรไม่เป็นนะครับทำให้งานช้าไปหมดนะฮะ โอ้พี่เขา พี่เขาปล่อยผมม้วนอ่ะแล้วผมม้วนไม่เสร็จสักทีเขาก็มาม้วนให้ดู บอกม้วนสายไฟมันจะยากเหี้ยอะไรวะม้วนดิม้วนม้วนม้วนยังไงวะกูก็ม้วนแบบ ไม่รู้ม้วนยังไงอ่ะก็ม้วนกับข้อมือแหละม้วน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  ม้วนแล้วมันก็เละนะครับมันก็พันแล้วมันก็ไม่เสร็จพี่เขาก็มาม้วนโอ้โหมันต้องม้วนอ้อมทั้งศอกแล้วก็ค่อยๆโยงสายพอสายข้างหน้ามันพันปุ๊บพี่เขาวางตรงนี้แล้วก็ไปแก้สายข้างหน้าแล้วกลับมาม้วนตรงนี้ต่ออีกทีนิดทีนิดทีนิด ไอ้เหี้ยคือทำอย่างใจเย็นมากไอ้เรื่องของสายไฟเนี่ยบอกเลยว่าผมนับถือคนเดินสายไฟมากเลยนะครับที่ที่เห็นดูเป็นงานง่ายๆดูเป็นงานอย่างเงี้ยเบื้องหลังคือมีมีความสำคัญต่องานมากเพราะว่ามันไม่ใช่แค่งานตรงนั้นแต่มันหมายถึงงานข้างหน้าการเก็บของก็เหมือนกันนะครับของทุกอย่างที่เราไลฟ์เสร็จเราใช้เสร็จเนี่ยต้องเก็บให้เป็นระเบียบ อยู่กระเป๋าไหนกระเป๋านั้นช่องไหนช่องนั้นค่อยๆเก็บทีละชิ้นชิ้นเล็กก่อนไอ้พวกชิ้นเล็กๆนี่มันจะหายบ่อยดังนั้นต้องรีบเก็บก่อน ถ้าเกิดพี่ที่เขาคุมงานเขาเร่งก็ใจเย็นๆนะใจเย็นๆอย่าเพิ่งตื่นตกใจอย่าอย่ากอง ต้องค่อยๆเก็บเก็บ ไม่รู้ละใครจะว่าไงกูไม่สนน่ะ ถ้าเกิดกูไม่เก็บให้เรียบร้อยแล้วไม่ take time กับตรงเนี้ยหน้างานครั้งหน้ากูชิบหายแน่นอนนะฮะ นะครับเรื่องเก็บของสำคัญกว่าเรื่องการ โกยออกมาข้างนอกอีกนะครับ นี่นี่เอาให้ดูอันนี้การเก็บสายที่ถูกต้องนะครับไอแบบบนเนี่ย ไม่เอานะฮะเก็บแบบล่างพยายามเก็บให้มันเป็นระเบียบจริงๆแบบบนมันก็พอได้แหละแต่ว่า เราเป็นกองโจร <laughs> หมายถึงเป็น live production ที่เราต้องเคลื่อนตัวสะดวกครับดังนั้นกระเป๋าเนี่ยเราจะไม่ใหญ่เราจะเล็ก ไอการเก็บแบบบนเนี่ยถ้าเกิดผมมีรางปลั๊กไฟประมาณห้าอันการเก็บแบบบนเนี่ยแม่งกินเนื้อที่ไปอีกนะครับเพราะว่าไอ้ปูดๆพวกเนี้ย แล้วมันมีโอกาสที่ไอ้สายเล็กสายน้อยหรืออะไรอื่นจะพันคือมันไม่เรียบร้อยเรียบร้อยหนึ่งอย่างมันจะทำให้อีกห้าอย่างสบายถ้าเรียบร้อยทั้งห้าอย่างไอ้กระเป๋าใบนั้นน่ะมันจะจัดอะไรได้เป็นระเบียบมากๆนะครับดังนั้นทำอะไรทำให้เรียบร้อยนะครับพวกสายฟงสายไฟเนี่ยสายหักนี่ก็บอกไปแล้วนะครับให้ซื้อ สำรองไว้เลยไม่ว่าจะเป็นสายอ่อนยาวคือเป็นหัว micro HDMI ไป HDMI ยาวเลยหนึ่งเส้นสามเมตรผมเห็นแต่ของยูกีนะครับที่ขายยาวสุดเพราะว่าสายถ้าเป็นสายยาวสายอ่อนอะส่วนใหญ่มันจะขายอยู่ประมาณหนึ่งเมตร แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากได้ยาวกว่านั้น สิบถึงยี่สิบ เมตรก็ไปซื้อหัวแปลงมาเนี่ยหัวแปลงจริงๆไม่ต้อง สิบยี่สิบ เมตรหรอกแค่ห้าเมตรหกเมตรสิบเมตรอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเอาหัวแปลงมาแต่หัวแปลงแบบแข็งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะต่อแบบสั้นๆแบบเนี้ยเข้าเข้ากล้องเนี่ยให้ระวังหัวหักดีๆเพราะว่าสายมันหนาเพราะส่วนใหญ่สาย HDMI มันถ้ามันยาวนะมันจะไม่ใช่สายอ่อนมันจะหนานะครับดังนั้นถ้าเป็นไปได้ผมอยากจะให้หาซื้อแบบนี้ เพราะว่าอย่างน้อยไอ้ตรงเนี้ยมันอ่อนละ เราพอจะ wrap ไอ้ช่วงอ่อนๆได้เนี่ยไอ้ไอ้ตรงไอ้ตรงปลายปลายหัว micro HDMI ที่มันต่อเข้ากับกล้องเนี่ยจะได้ไม่ต้องมีแรงอะไรไปยุ่งกับมันนะครับเพราะถ้าสายมันหักเนี่ยหน้างานก็จบนะครับจบ ซื้อสำรองไว้นะครับซื้อสำรองไว้อ่ะมี timelapse เปิดให้ดูนะครับอันนี้หน้างาน ปกติหน้างานเนี่ยเราจะมาถึงเนี่ยกระเป๋าผมมีแค่นี้เองนะครับมีอยู่ประมาณ สามสี่ ใบ เนี่ยแล้วก็ แกะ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 ประกอบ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  งานครั้งหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงก็เสร็จแล้วนะครับแต่ว่า ก่อนก่อนเตรียมงานอะเตรียมงานสองชั่วโมงแล้วเก็บของอีก หนึ่งชั่วโมงกว่าๆเลยนะครับเพราะว่าไอ้สายไฟหน้างานมันจะรกรุงรังมากดูเนี่ยฮะอันนี้เป็นช่วงแรกที่สายไฟยังมีจำกัดอยู่นะครับมันจะกองรวมมันอยู่ข้างหน้าเนี่ยเห็นไหม ดังนั้น <laughs> ช่วงหลังๆผมก็เลยแบบไปซื้อปลั๊กสามตามาอีกเยอะๆเพื่อหนึ่งกล้องหนึ่งตัวหนึ่งกล้องหนึ่งตัวแล้วก็โต๊ะที่เป็น system ไว้คุมระบบอะแยกออกไปเลยอีกหนึ่งอีกหนึ่งรางนะครับ แค่นั้นเอง ประมาณนี้ประมาณนี้เรื่องของสายไฟนี่ กระเป๋าใบหนึ่งอ่ะใส่แต่สายไฟอย่างเดียวเลย <laughs> แต่ว่าสาย HDMI ที่มันพันม้วนไปเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะก็ก็จะ wrap ด้วยตีนตะขาบหรือว่า จะพันไว้แบบเป็นคล้ายๆผูกโบง่ายๆอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าจะไม่ใช่แบบขยุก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 เข้าไปนะนะครับหน้างานสำคัญมากสายไฟธรรมดาก็ด้วยสายรางปลั๊กไฟนี่สำคัญยิ่งรางปลั๊กไฟอ่ะมันมันสายมันยาวใช่ไหมพอสายยาวเนี่ย มันจะต้องใช้เวลาม้วนต้องใจเย็นเลยต้องค่อยๆม้วนเลยนะฮะเรียบร้อยทุกอย่างยกเว้นห้องทำงานกับโต๊ะทำงานอ้าวแน่นอนห้องเราไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหนไม่มีปัจจัยภายนอกที่ต้อง ควบคุมมันจะมารบกวนอะไรเรานะครับเราปล่อยได้ <laughs> ไม่ในห้องที่มันอาจจะดูรกๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมจะหยิบใช้อุปกรณ์นู่นนี่นั่นบ่อยนะครับมันก็เลยไอเนี่ยคือเป็นระเบียบแล้วเนี่ยหนึ่งกองหนึ่งกองสองกองสามนะครับแต่หน้างานเราจะต้องทำงานร่วมกันหลายคนนะครับแล้วก็ผมไม่สามารถขนอุปกรณ์ทั้งหมดเก็บมาไว้ที่ตัวผมได้นะครับก็จะเก็บไว้กับรถของพี่อีกคนนึงซึ่งเราก็ต้องทำให้มันเป็นระเบียบเวลาพี่เขายกออกมา กางออกมา เลือกกระเป๋าหรือว่าผมโทรไปบอกพี่ครับวันนี้ใช้แค่นี้เอากระเป๋านี้มาพี่เขาจะได้เลือกมาถูกดังนั้น ทำไงก็ได้ให้เป็นระเบียบที่สุดนะครับแล้วก็เวลาเราเก็บเนี่ยเราไม่ได้เก็บคนเดียวนะครับถ้าเก็บคนเดียวเนี่ยมันก็คงจะเรียบร้อยไปหมดแล้วล่ะแต่ว่ามันจะใช้เวลานานนะเราต้องปลูกฝังให้ทุกคนในทีมงานช่วยทำสายไฟให้เป็นระเบียบทีนะฮะ เก็บอุปกรณ์ทุกอย่าง กระทั่งพวกกล้องพวกเลนส์อะไรด้วยนะทำให้มันเป็นระเบียบผมอยากทราบเรื่องการไลฟ์ของพี่ครับว่าใช้โปรแกรมอะไรบ้างครับ ระหว่างเสียงกับภาพใช้โปรแกรมแยกกันใช่ไหมครับอยากรู้ว่าใช้โปรแกรมอะไรครับ เบื้องต้นนะครับผมทำรีวิวไว้แล้วว่าว่าไลฟ์ใช้โปรแกรมอะไรต่อแบบไหนแล้วก็ใน YouTube ใน Channel นะครับผมทำผมไลฟ์คุยไปแล้วอะชั่วโมงหนึ่ง เป็น live Facebook ไอเป็น live production เลย อี พี ศูนย์หนึ่ง เลยไลฟ์ใช้อะไรบ้างใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับแต่ถ้าตอบตรงนี้ก็คือก็ใช้ Wirecast นะครับระบบเสียงผมก็แยกเอาว่าจะเอาเสียงจากกล้องหรือว่าจะเอาเสียงที่ต่อเข้ากับ คอมพิวเตอร์เลยทันทีอย่างไอตัวเนี้ยเป็นไมค์ไมค์ ยู เอส บี เป็นไมค์ลาวาเลียแบบ ยู เอส บี ก็จะต่อเข้ากับ ยู เอส บี หลังคอมพิวเตอร์ได้เลยใช้ได้เลยหรือบางคนอาจจะเป็นไมค์คอนเดนเซอร์แบบนี้ อ่าก็ต่อเข้า Audio Interface แล้วก็พูดก็ได้ แล้วแต่สะดวก หรือว่าอันนี้จะต่อเข้ากับกล้องก็ได้นะครับระบบเสียงระบบไลฟ์อะไรเนี่ยผมทำไว้หมดละ ลองลองลองไปดูก่อนจริงๆถ้า search ว่า Live Production หรือว่า asayhi เนี่ยไอ้เหี้ยขึ้นมาเต็มเลยนะฮะ ถ้าเกิดสงสัยเดี๋ยว inbox มาถามได้นะฮะ วันนี้มีเท่านี้แหละเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องปัญหาหน้างานอีกบานตะไทยเลยนะครับคือถ้าเกิดว่าเปิดเปิดเปิดมาเป็นหัวข้อปัญหาหน้างานเนี่ยผมบอกเลยว่าแค่ปัญหาเดียวเนี่ยผมโม้ได้ทั้งชั่วโมงเลยนะฮะเพราะตอนอยู่หน้างานนี่เออปัญหามันเยอะจริงๆมันมีมันมีให้เรียนรู้เยอะดังนั้นไอ้สิ่งที่ผมเล่าเนี่ย เอาเป็นว่าอย่าอย่าผิดพลาดเหมือนผมผมผิดพลาดหรือว่าโดนมาแล้วซวยมาแล้วก็มาเล่าให้ฟังนะครับเรื่องสายสำคัญให้ความสำคัญลงทุนแล้วก็ลงเวลากับมัน อย่ารีบค่อยๆทำให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วครั้งหน้าจะไม่ชิบหายนะฮะ เท่านี้แหละ ประมาณนี้ ไปละสวัสดีครับ